สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องลุงน้อยลูกอีสานครับ พามาจูดบั้งไฟขนาด6หุลครับ ตอกมือ อัดมือครับ สองบั้ง ที่จริงเฮ็ดไว้สี่บั้งนะครับ เอามาจูดส่ำนี้ก่อน หางเคียง หางเครื่อง <laughs> นี่ครับ คนจุดผู้เก่าผู้เดิม เปลี่ยนแค่เสื้อ
เก่าบ่อาบน้ำ
ห่านพกพาครับ หม่องเก่าครับนี่ ฝั่งห้วย น้ำท่วมอีกแล้ว <laughs> มันน้ำท่วมแต่มื้อวานมื้อก่อน บั้งนี้นี่เจาะบ่สุดหัวจักบั้งครับ บั้งนี้เจาะฮอดนี่ เจาะแล้วมันเบี้ยวออกครับนี่ บั้งนี้ก็เบี้ยวออก
นี่ที่เฮือนเพิ่นจ้อยเลย นกเป็ดไปก่อน
หัวนกเป็ดครับผม เบิ่งหางเครื่องก่อนครับ
คือว่าเอานั่นไปเสียบไว้ซะเกินน่ะ บั้งไฟแหม ดูบั้งไฟพร้อมควันเลย ควันควันเฮียเข้าไป
บรรยากาศดีครับ ลมเย็นๆ จับมันขึ้นอีกได้บ่ เป็นตาเอียงเนี่ย หาแนวยัดหัวมันไว้
ทำนี่ละ บ่เอียงดอก
อันนี้ก่อนบ่
รถน้ำแข็งหยังคือไปอยู่พุ้น ไปส่งอีหยัง
ส่งต้นแหลม
เอาแล้วครับ
ดูนี่เลย
<laughs> ขอแล้ว <laughs> มือ
นี่มันติดยาก
ให้มันใหม่เลย
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไปแล้วครับ คือดังแฮงเนี่ย
ตาไว้กูหมานแล้วบาด เบิดบ่เลยเดี๋ยวนี้
เบิด ต้องเบิดละ ตกใส่เถียง <laughs> ใส่เถียง
ฮะ เบิดบ่เลย
เบิ่งควัน เฮ้อ
พุ่นวนทวนๆอยู่โคกข้าว
<laughs> ดังแฮงครับ
ยังบ่เลยเดี๋ยวนี้ มันก็ตกไกลแท้ เบิดควนไป
เบิดแล้ว
กล้วยไปพี่แล้ว
ว่าแล้วว่า มันบ่ซื้อน้ำ
โคกข้าวมันเรียกสาพอดีอยู่โคกข้าวเนาะ
แถวแถวซานล่ะ
ไปที่ห้าง ขนาดขายแล้วก็
ห้อยระเบิดครับนี่
<laughs> ก็น้ำมัน
นี่ขวดระเบิดครับ ฮะ เสียงไผบุ ทางผู้ บังน้อยๆดังแฮงครับ
เอาปะ ที่สอง
จุดเล่นๆครับนี่
ไปคุณเด้อคุณเด้อ <laughs> เอาปลาช้างคุณ
ดังแฮงก็ทอนิ้ว
มือมันแห้งนะ
เฮ็ดมือแห้งล่ะหูมันหน่อยเนาะ สูบลงน้ำซะละ
ที่ว่าหัวมันบ่ดี
อิหยังหูบ่ดี
จอหัวบ่
หูมันเอียงบ่ซุบังเลย ขึ้นดีก็ซุ่มแบบหูอันนี้
เอาปะ
<laughs> เอาเลย บ่ได้ช็อตเอาครับ บ่ได้นับ <laughs> แตกครับ <laughs> หูเอื้อ
นี่แหละแต่มันบ่ มันหน่อยมันบ่
อิหยังอัดหูมันอีกมั้ย
บ่เลิก
บางนั่นสั่นกว่าเด้ เจาะอันนี้กว่า ไปเบิ่งมาตกครับ ก้อนมือบ่งั้น นั่นครับ บั้งไฟ หาไม้มาเคลียร์ได้บ่ <laughs> เห็นนะ มันบ่จมไหม อยากฮู้มันแตกจั่งใด
ดังดีด้วย
ดังดี ดังแฮง แฮงกว่าอันระเบิดขวด คันไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามแหน่ นี่ครับหัวมัน
หลายบ่ได้แล้ว ตอนเก็บกู้
นี่ครับ ลงน้ำเลย น้ำท่วมปอดนะครับ เพียงคอนี่
อ๋อ
แตกออกข้างหมดเลยครับนี่
บั้งพลุ
เหลือแต่เถียด น้ำเย็นดีครับ 2 วิ นี่หอนบักหอยครับนี่ หอยมะลิ หอยเชอรี่ หน่วยเก็บกู้
บางนั้นก็น้ำมัน
ไปนำมาเบิ่งอีกบ่ คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ คันไผมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อครับ